ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังไมหังกิปะเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโดปัญญารโสยถาอิชิตังปฏิตังมะมะกิปะเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา มณิโชติระโส ยถา สัพพะเอติโย เววัต ตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเมภวะตุอัน สุขีเทคายุโกภเวอภิวาทนาสีลิสเน วุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติ ยุวันโนสุขัง ภาลันติอาทาสิเมอากาสิเมยาติเมตตาสขาจะเม ตานังทาขินังทาชาปุเพกตมนุษ นาหิรุนังวาโสโกวายาวัญญาปริเทวนานาตัง ตานามาทายาเอวังติทันติยาตโยอายัญจะโค
ทักขิณา
เทนาสังฆังหิสุปเตทิตาเทคาราตังหิตายาสะ นะโสอุปกาปฏิโสญาติธรรมโมจะอายังนิทาน
สิโต
เปตานาโปชาจักตังอุลาราพลันจะภิกขุนมโน
ปะเท
นางอัมเห ปุญญังปัสสุตังอนาปกันติ อาคโตเวปัสสัน
นา
นางอาคังธรรมังวิชานตังอาเคพุทเทปัสสัน
นา
นางทักขิเนยเยงอนุตตเรงอาเคธัมเมปัสสัน
นา
นางเวราโคปัสเมสุเข อาเคสังเคปสัน นางปุญญาเขเตงอนุตตเรงอาคาสมิงทานังทัตตัง คังปุญญังปวัฏติอาคังอายุจวันโนจยโส พลังอาคาสทาตาเมธาเวงอาคธรรมสมาหิโตเจตภูโตมนุโส อาคาปะโตปโมทติติ
แผ่เมตตาพร้อมกันครับ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอภิยาปัชชาหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอเนคาหุนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเทอญ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ